汉语教程第三版第一册上หลักสูตรวิชาภาษาจีน พิมพ์ครั้งที่สาม เล่มที่หนึ่งเอ ตี้อีเคอ หนีห่าว สวัสดีครับ เอ พูดว่า หนีห่าว สวัสดีครับ บี ตอบว่า หนีห่าว สวัสดีครับ ในภาษาจีน เมื่อมีโทนเสียงที่สามอยู่ติดกัน เราต้องเปลี่ยนพยางค์หน้าเป็นเสียงที่สองเสมอ นี บวกห่าว จึงต้องอ่านว่า หนีหาว เซิงฉือ คำศัพท์ใหม่ หนึ่ง นี คุณ สอง ห่าว ดี หนีหาว สวัสดี สาม อี หนึ่ง สี่ อู่ ห้า ห้า ปา แปด หก ต้า ใหญ่ เจ็ด ปู้ ไม่ แปด โค แปลว่าปาก ถ้าเป็นลักษณะนามแปลว่าท่าน เก้า ไป ขาว สิบ หนุ่ย ผู้หญิง สิบเอ็ด มา ม้า พินยิน ตัวอักษรโรมันที่ใช้แทนเสียงในภาษาจีน หนึ่ง เซิงหมู พยัญชนะ ป พ ม ฟ เต เท เน เล เก เค เฮ วินหมู สระ อา อ เอ อี อู วี ไอ เอ เอา โอ พินยิน ฝึกหัดผสมพยัญชนะกับสระเข้าด้วยกัน ปอปา ปอโอโป ปออีปี ปออูปู ปอไอไป ปอเอยเปย ปอเอาเปา จำนวนที่เหลือในตาราง ให้นักเรียนฝึกหัดผสมดูนะครับ พยายามฝึกฝนให้ได้ สี่ เซิงเตี้ยว โทนเสียง ที่อี้เซิง เสียงที่หนึ่ง อา อี อู ตี้เออเซิง เสียงที่สอง อา อี อู ตี้ซันเซิง เสียงที่สาม อา อี อู ตี้ซื่อเซิง เสียงที่สี่ อา อี อู ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ